โอมค็อกเทลเคลื่อนไหวแล้ว ลั่นรู้เรื่องสแตมพร้อมทุกคน ไม่เห็นด้วยเอาคดีการเมืองมาใช้ปิดปาก วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีสแตมอภิวัตออกมาระบุนิวภรรยาโดนคุกคามจากคู่กรณีจนเรื่องถึงขั้นฟ้องร้องกัน ซึ่งเรื่องราวยังพาดพิงไปยังวงดนตรีที่คู่กรณีทำงานอยู่ด้วยอย่างทินลี่เบิร์ดต่อมาทางวงได้ออกมาแถลงชี้แจงว่าบุคคลดังกล่าวเป็นแฟนสาวของ sound engineer เอฟ โอ เอช ประจำวงต่อมาล่าสุด แก๊ปแฟนของสาวคู่กรณีสแตมออกมาโพสต์อินสตาแกรมขอลาออกจากการทำงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และขอโทษที่ทำให้เรื่องส่วนตัวมีผลกระทบ ต่อมาโอมค็อกเทลได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน X ส่วนตัว แอท สตูดิโอเมกาพร้อมระบุข้อความว่าสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ผมเองได้รับทราบไป พร้อมกับทุกคนและผมไม่เห็นด้วยกับการนำเอาคดีทางการเมืองมาใช้ปิดปาก บุคคลให้ไม่สามารถต่อสู้ในคดีที่ต่อสู้กันในประเด็นอื่นได้อย่างยุติธรรมครับ ซึ่งเมื่อโอมค็อกเทลได้โพสต์ข้อความนี้ออกไปนั้นชาว X ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งเรียกร้องให้ทุกคนนั้นขอโทษที่เคยว่ากล่าวต้นสังกัดและโอมค็อกเทลอีกด้วย ซึ่งวงทินลี่เบิร์ดอยู่ภายใต้สังกัดยีนแลบในเครือแกรมมี่ที่บริหารงานโดยโอมค็อกเทลหรือปัณฑพล ประสานราชกิจโดยโซเชียลอยากให้ทางต้นสังกัดออกมา take action เกี่ยวกับเรื่องนี้ ปัณฑพลประสานราชกิจเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ชื่อเล่นโอม เป็นนักร้องนำของวงดนตรีค็อกเทล ผู้ประพันธ์และโปรดิวเซอร์เพลงให้กับหลากหลายศิลปิน และอาจารย์พิเศษด้านนิติศาสตร์ และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งค่ายเพลงยีนแลบในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ปัณฑพลประสานราชกิจเกิดในกรุงเทพมหานครประเทศไทย เขาเป็นบุตรชายของพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราช อดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รรทผู้บัญชาการตำรวจ กับรองศาสตราจารย์ปิยานันท์ประสานราชกิจ อาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตยกรรมภายใน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาสมรสกับนันพัฒน์ลีลาภิรมย์โดยมีบุตรแล้วสองคนเขายังมีศักดิ์เป็นหลานของอนันต์กรุแก้ว อดีตอธิการบดีวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา และเป็นเหลนของพระยาผดุงวิทยาเสริม กำจัดพลางกูล เขาจบการศึกษาจากอนุบาลโรงเรียนอนุบาลจุไรรัตน์ ประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาการเมืองการปกครองและนิติศาสตร์บัณฑิตคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขากฎหมายมหาชน เกียรตินิยมอันดับหนึ่งรวมทั้งนิติศาสตร์มหาบัณฑิตสาขานิติปรัชญาและประวัติศาสตร์กฎหมาย มหาวิทยาลัยปักกิ่งปัณฑพลเริ่มงานด้านดนตรีจากการรวมกลุ่มวงดนตรีหลายๆกลุ่มในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามาออกอัลบั้มที่ใช้ชื่อว่าค็อกเทลนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของวงดนตรีค็อกเทลที่เขาเป็นนักร้องนำมาตั้งแต่ก่อตั้งในปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันค็อกเทลมีผลงานมาแล้วทั้งสิ้น หก อัลบั้ม สาม อี พี และเพลงเดี่ยวอีกมากมายรวมแล้วมากกว่า แปดสิบ เพลงซึ่งมีเพลงที่ได้รับความนิยมจากหมู่สังคมไทยหลากหลายเพลงเช่นเธอทำให้ฉันเสียใจคุกเข่าโปรดเถิดรักเธอคู่ชีวิตช่างมันไม่เป็นรองรวมถึงยังเป็นนักร้องเดี่ยวในบางโอกาส อีกทั้งปัณฑพลยังเป็นนักแต่งเนื้อรองทำนองหรือเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหลากหลายศิลปินและยังเป็นผู้บริหารค่ายเพลงยีนแลบยีนแลบซึ่งเป็นต้นสังกัดของค็อกเทลอีกด้วย